นักพูดฝีปากกล้าท่านนี้ไม่มีใครไม่รู้จักการใช้ชีวิตในห้วงเวลาที่ผ่านมา ท่านบอกว่าไม่มีหินก้อนใดที่ยังไม่ถูกพลิก เพราะทุกๆการกระทำทุกการแสดงออกได้เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา สอดคล้องกับหนังสือคู่กายเล่มจิ๋วที่นำมาขีดเส้นใต้ถ่ายมุมคิดในวันนี้ ซึ่งเมื่อได้อ่านแล้วจะทำให้เกิดความจริงใจกับตัวตนของตนเอง
ชื่อหนังสือว่า Be True to Yourself ชื่อมันก็บอกอยู่ในตัวนะครับว่า ให้เราเนี่ยจริงใจกับตัวเราเอง นะคะโดยที่ว่าเรามีความฝันอะไร เรามีความเชื่ออะไร เรามีค่านิยมอย่างไร ก็ขอให้เรานั้นเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ตามความเชื่อของเรา โดยที่ขอให้ความเชื่อดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะทำดีกับตัวเราเอง และก็ทำดีกับคนอื่นครับ ถ้าเกิดใครเคยได้ยินพี่พูดได้รู้ว่าพี่พูดเรื่องอะไรก็ตาม มันจะออกมาชัด มันจะออกมาเข้าใจง่าย เพราะใจเราคิดยังไง ใจเราเชื่อยังไง เราก็พูดอย่างนั้น เราไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์ประโยคประดิษฐ์ถ้อยคำหลบไปหลบมา มันก็เลยทำให้เกิดความชัดเจน แล้วก็ชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้ และในขณะเดียวกัน เราก็เหมือนกับคนที่ใช้ชีวิตแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า leave no stone unturned ก็แปลว่าไม่มีหินก้อนใดที่ยังไม่ถูกพลิก หินของเราพลิกหมดแล้วทุกอัน เห็นข้างหน้า เห็นข้างหลังหมด ชีวิตมันก็สบาย ไม่ต้องมีความระแวง All that there is to the making of a successful, happy and beautiful life is the knowledge and application of a few simple not a root principle เขาบอกการที่คนเราจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จและมีความสุขและมีชีวิตที่งดงามได้นั้น มันก็คือการที่เรามีความรู้และรู้จักใช้ประยุกต์ความรู้อันนั้น
หากคุณคืออีกคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่าน หรืออยากได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากหนังสือ ติดต่อมาได้ทาง Facebook รายการครับ
ถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยมันก็คือการรวบรวมประสบการณ์ของคนอีกจำนวนมากมาย 1 เล่มก็อาจจะมีสัก100-200ประสบการณ์ แล้วอ่าน 10 เล่มเราก็ได้ 2,000 ประสบการณ์ แล้วอ่าน100 เล่มเราได้ 20,000 ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่สามารถมีประสบการณ์กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ประสบการณ์เหล่านั้นทั้งหมดได้จากการอ่านที่คนอื่นเขารวบรวมประสบการณ์ของเขาไว้